สิ่งที่หลวงพ่อสอนอยู่ทุกวันนี้มันนอกเหนือดวง ถ้าจะไปดูตามวาสนาเก่าตามชะตาเก่ามันก็เป็นไปตามนั้น สิ่งที่พูดให้ฟังเนี่ยมันคือการนอกเหนือดวงลุกท่ามกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไร ภาษาพระเขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าภาวนา แต่ไม่อยากใช้ภาษานั้นเพราะมันเป็นเปลือกแล้วมีเงื่อนงำแฝงเยอะ มันยังไม่ตรงภาษา ระบบพวกกรรมฐานทั้งหลายวิปัสสนาทั้งหลายเนี่ย มันเป็นระบบที่ทำให้นอกเหนือดวงเก่า วาสนาเก่า บารมีเก่า มันเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนบารมีปรับเปลี่ยนวาสนาไปในตัว เวลาเขาไปทำนายทายทักดูกันเขาก็ดูตาม ลายของกรรมเก่า มันจะมีเส้นบอกมีลักษณะบอก เป็นกรรมมัชรูปที่บ่งบอกถึงว่าคุณ สร้างกรรมอะไรมาบ้าง มีพื้นเพของพฤติกรรมอย่างไร ดีไม่ดี มันก็ส่งผลมาเป็นผลแห่งกรรม ส่งผลมาเป็นผลแห่งกรรมมันก็ออกมาเป็นกรรมมัชรูปรูปธรรม มันจะมีอะไรๆออกมาเป็นปรากฏในตำแหน่งของร่างกายของสังขารนั่นนี่อะไรต่างๆ หรือออกมาเป็นเรื่องของวันเวลาในช่วงเวลากำเนิดเกิดจุติ แต่เนี่ยนอกเหนือดวง สัจธรรมเนี่ย นอกเหนือดวงชะตานอกเหนือกรรม เรียกว่านิโรธนิพพาน ไม่ใช่แบบกรรม ถ้าปองมันวางมันปล่อยไม่อะไรอะไรไปเรื่อยๆมันจะนอกเหนือกรรม ไปนะลูกนะ ทุกคนเหมือนกันหมด หรือไอ้ที่มันไปขยันทำบุญทำทานจนเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าอะไรนั้นมันก็เปลี่ยนเหมือนกัน มันเหมือนกับว่ามันเกิดการเพิ่มเติมในวาสนาบารมีในส่วนใหม่ๆขึ้นมาแล้วมันก็เลยไปแซงของเก่าไป แซงไปถีเก่าๆ ไป มันจะต้องเป็นไปตามของเก่าแล้วปกติไงแต่นี้พอมันไปทำใหม่ไปสร้างของใหม่ขึ้นมามีแรงมันก็แซงของเก่าไปเรื่อยๆ แต่ที่พูดให้ฟังเนี่ยมันนอกเหนือดวง มันไม่ใช่เป็นการ แข่งหนีหรือวิ่งหนีกรรมเวรแต่มันคือการล้าง หายตัวหายตนในภายใน การล้างการคลี่คลายการสลาย ไม่ต้องไปหาวิธีแก้อย่างอื่นล้างเลย ล้างเลยแบบไหม้ไปเรื่อยๆเลยไอ้ตรงเนี้ยถ้าภาษาโบราณก็เรียกว่าภาวนาจิต แต่มันยังภาษามันยังใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นการภาวนามันเหมือนเป็นการบำเพ็ญเอาทำเอาทางจิต แต่เนี่ยมันคือการสละละวางหลุดทิ้งพ้นทิ้งไปเรื่อยๆ จากปัจจุบันจิต ไม่อะไรกับอะไรเนี่ยมันคือการหลุดพ้นจากจิตปัจจุบันไปเรื่อยๆมันเลยนอกเหนือดวงชะตาแล้วมันพลิกผัดดวงชะตา อายุก็สามารถยืดได้ด้วย กำหนดจะอยู่ไปขนาดไหนอย่างไรมันก็จะไปตามที่ดำริกำหนดนั้นถ้ามันไม่เบื่อจะอยู่ซะก่อน <laughs> สำคัญมันเบื่อจะอยู่ซะก่อน <laughs> อะไรอย่างนี้รู้ไหมไอ้มันนอกเหนือดวง นอกเหนือกายนอกเหนือจิตไอ้แบบไม่เนี่ยแบบไม่อะไรกับอะไรเนี่ยมันทำให้ไม่นอกเหนือกายนอกเหนือจิตไปเรื่อยๆมันยืดอายุได้ด้วย แล้วมันก็ยังไปหักล้างไอ้นี่กรรมนี่เวรได้ด้วยแต่ต้องให้บารมีต้องแผ่บารมี ส่งกลับคืนไปโลกธาตุสังสวัสดิ์หมู่ชนคนทั้งหลายส่งให้ต้องแผ่ให้ ไอ้ตอนนั้นก็จะไปหักล้างนั่นเอง ก็จะได้ไม่เป็นไปตามกรรมตามวิบากอย่างเดียว บางอย่างก็ล้างได้มันก็ไม่เป็นไปตามกรรมตามวิบากเพราะมันล้างเป็น ฝึกให้บารมีด้วย หลังน้ำสิโนทกเป็นสื่อไป เรื่อยๆแล้วจิตมันก็ตามออกไปเอง เกิดให้ออกไปเอง